Theory นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง introduction ว่านำเสนอหรือพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับเกม มีเกมกี่แบบบ้างที่เป็นพื้นฐานเป็นประเภทอะไรบ้าง ถ้าใครอ่านล่วงหน้าหรือดูมาก็น่าจะโอเค ถึงแม้คุณก็ฟังตามไปหรือไปทบทวนก็ได้ครับ เขาบอกว่าก็ตามนี้เลย เกมทฤษฎีเกมเป็นวิชาที่เป็นไงครับ fascinating น่าสนใจ ยังไงบ้าง เรารู้เกมที่เกี่ยวข้อง เช่น chess รู้จักไหมหมากรุก ใครเคยเล่นบ้าง ก็มันจะมีกลยุทธ์เดินหน้าหลังยังไง แต่ละตัวหมากรุกไทยหมากรุกฝรั่งโป๊กเกอร์ก็รู้อีกใช่ไหมเคยได้ยินบางทีเรียก poker face บางทีคุณต้อง bluff บ้างเราอาจจะมาเจอในนี้นะครับ ว่ากลยุทธ์ไหนถึงจะดี ถ้ามือในมือคุณอย่างเงี้ยไพ่ดีหรือไพ่แย่ คุณควรจะต้อง bluff ไหมก็คือไพ่ไม่ดีแต่เรียกไปสูงสูงหรือจะ tic tac toe ก็คล้ายๆ โอ เอ็กซ์ ของเราอะครับ tic tac toe bridge บางคนบางมีชมรมบริดจ์ไม่รู้ใครเคยรู้จักบ้างไหมก็เป็นไพ่แบบหนึ่งเบสบอลคอมพิวเตอร์เกมเยอะแยะ เป็นไปได้หมด แต่เขาบอกว่านอกจากนี้ก็ยังมีในโซนพวกอะไรครับเศรษฐศาสตร์เกมในทางเศรษฐศาสตร์ เดี๋ยวเราก็จะพูดถึงเรื่องพวกนั้นบ้าง เช่นสมมติว่ามันมีรูปแบบตัวโมเดลอะไรเงี้ยครับ ถ้าใครรู้มาบ้างแล้วเช่น Monopoly อย่างเงี้ยครับ หรือใครเคยรู้จักเกมเศรษฐีไหมอารมณ์ก็จะคล้ายๆกันนะครับอ่ะแล้วก็บางทีเขาจะพูดถึงเรื่องถ้าเป็นเกมทางเศรษฐศาสตร์ก็เป็นการแข่งขันกันโอเคปะระหว่างระหว่างบริษัท หรือว่า conflict ข้อขัดแย้งโอเคไหมระหว่างอะไรกันบ้างครับ ระหว่าง management เช่นการจัดการกับ labor สหภาพแรงงานโอเคไหมครับสมมติคุณจัดการคนจัดการก็ไม่ได้อยากจ่ายเงินเยอะหรืออะไรที่เหมาะสมแต่ labor คือพนักงานเขาก็อยากได้สูงสูงตามที่เขาควรได้ เราจะตกลงกันได้ยังไง เขาบอกเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องทฤษฎีเกมก็เลยเกี่ยวข้อง รวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยนะอ่านถ้าใครเข้าใจอย่างก็นี่ ถ้าคุณเข้าใจ Bill to Congress หมายความว่าคุณจะผ่านกฎหมายออกมาหนึ่งฉบับอย่างเงี้ย บางทีคุณต้องใช้เสียงสู้กัน มากน้อยต่างกันเป็นยังไงทีมนี้ทีมนี้เช่นผ่านกฎหมาย เช่นถ้าบ้านเราก็เป็นเรื่องอะไรนะ กฎหมายเรื่องเงินใช่ไหมกู้เงินกี่แสนล้านอะไรเงี้ยครับคุณจะโหวตยังไงถึงจะชนะมีกลยุทธ์แท็กติกหรือเปล่า ประมาณนี้ เออ รวมไปถึงเรื่องอะไรด้วยครับ สันติภาพเข้าใจไหมสงครามและสันติภาพการตกลงกันระหว่างประเทศ ทุกๆอย่างพวกนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเกมหมดเลย ประมาณนี้เนาะเขาก็พูดไป บางคนเดี๋ยวเราไปถึงเดี๋ยวผมอาจจะมีเรื่องให้คุณไปอ่านบางทีไปพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่างสปีชีส์เข้าใจไหมเช่นแบบว่าคนตัวเล็กตัวใหญ่สปีชีส์ไหนอยู่รอดตัวทำไมเกี่ยวข้องกันยังไงเนี่ยในธรรมชาติ คนก็สามารถมองเป็นเกมได้ อธิบายด้วยเหตุผลประมาณนั้น เออ อ่ะ ก็เนี่ยก็มีคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะแยะ เกมอ่ะค่อยๆออกต่อนะครับ เกมแบ่งได้เป็นกี่ประเภท หรือมันคืออะไร ข้อสอบมีหรือว่าเรามีเราก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้างนะครับ เกมมีกี่ประเภท กี่คนกี่อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ เกมคืออะไรบ้าง อ่ะเขาก็บอกว่าในเรื่องนี้เนาะในหนังสือเขาเขาจะแบ่งเรื่องออกเป็นประมาณไหน และเราจะไปตามไหนบ้าง สิ่งที่เราจะดูนะครับ เราจะดูเกมในฐานะของเรื่อง เขาบอกว่าสามารถแบ่งได้โดยจำนวนผู้เล่น ถ้าจำนวนผู้เล่นมากขึ้น เกมก็อาจจะซับซ้อนขึ้น เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราอาจจะเริ่มแค่เกมอาจจะคนคนเดียวสองคนสู้กันประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกว่ามองผู้เล่นในฐานะ มีคำถามอะไรลองดูนะครับ ในฐานะว่าอะไรคนทำการตัดสินใจโอเคไหมครับ decision maker ว่าคุณจะตัดสินใจกันยังไง จะตัดสินใจเล่นอันนี้ ตัดสินใจไม่เล่นอันนี้ และบางครั้งคุณจะไปเจอถึงเรื่องอะไร threaten ว่าอะไรข่มขู่เข้าใจไหมถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็รวมไปถึงเรื่อง form coalition ตัวนี้ก็ฝึกไว้คำนี้จะเจอบ่อย แปลว่าอะไรครับ สร้างพันธมิตร อะไรไหม coalition หมายถึงว่ากลุ่มพันธมิตรกันเนี่ยเฮ้ยเธอจับมือกับฉันช่วยกันทำงานดีไหม เธอช่วยฉันแบบนี้ฉันช่วยเธอจะได้อะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็จะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา เราก็จะศึกษาเรื่องพวกนี้ได้บ้าง โอเคไหมแล้วก็สุดท้าย เวลาทำไปทำมาสุดท้ายเราก็ต้องจะดูอะไรครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าคุณดูผลลัพธ์ที่เกิดนะครับ finally สุดท้าย คุณจะเกิด benefit เช่นได้ผลประโยชน์เป็นตัวเงิน หรือรางวัลเข้าใจไหมหรือการลงโทษ ถ้าคุณไม่ทำเกิดอะไรขึ้น คะแนนถูกหักไหมเข้าใจไหมหรือถ้าคุณทำไม่ดีเงินสูญเสียอาจจะเล่นเกมแบบนี้เสียเงินกันก็เป็นได้โอเค เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เขาเลยจะพูดถึงเรื่องต่อนะว่าเราจะพูดถึงโมเดลนะครับ มีโมเดลทางคณิตศาสตร์หลากหลายของเกม เราก็จะพูดถึงเล่มนี้และเล่มอื่นด้วย เรื่องเกมความร่วมมือเกมไม่ร่วมมือจุดง่ายๆ เดี๋ยวเราจะลองดูกันไปอ่ะ ทำไมเราถึงต้องรู้ เขาก็บอกว่า เราหวังว่านะครับ เขียนชัดกันอยู่เนาะ ดูกันนะครับ เราหวังว่านะครับอันนี้ ถ้าเราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เข้าใจไหมว่าอะไรเกิดขึ้นในเกมทำไมเป็นอย่างนี้เพื่อที่จะอะไรครับ in order to make better prediction คาดหวังว่าในอนาคตเราก็จะเดาได้ว่ามันจะเป็นยังไง เช่น ถ้าคุณทำอย่างนี้หรือต่อไปจะมีเกม chicken คือเหมือนขับรถชนเจอหน้ากัน ถ้าคุณหลีกไม่หลีก เกิดอะไรขึ้น เราก็อาจจะรู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไง เราก็จะเดาได้ว่าเราควรต้องทำยังไง หรือทำไมต้องมีกฎหมายออกมา ทำไมเราต้องขับซ้ายขับขวาเพื่ออะไรบางอย่างไหม แบบนี้ คุณดูตรงจุดที่เป็นพวกสีดำๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็น เริ่มแรก เขาจะบอกว่าจะนำเสนอ keyword คำสำคัญของเรื่อง terminology ก็คือศัพท์เนาะ ศัพท์ที่ใช้ในทฤษฎีเกม หนึ่งก็คือจำนวนผู้เล่น จำนวนผู้เล่นนะครับ จำนวนผู้เล่นโดยทั่วไปเราจะใส่เป็น n เหตุผลเพราะว่าให้เลขมันนับได้ เป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนนับตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n เราเรียกว่า set of number set of players จำนวนผู้เล่น ก็เป็นไปได้ตั้งแต่ สอง คน สาม คน หรือมากกว่านั้น แต่โดยทั่วไปเราจะศึกษาเกมเฉพาะเล่น สอง คน เนี่ยคุณเห็นไหม mostly two person game เหตุผลเพราะหนึ่งมันคำนวณพอจะง่ายอยู่ครับ คุณเล่นอะไร ผมเล่นออกมาเจอกันอย่างนี้ ชนะแพ้ยังไงมีกลยุทธ์แบบนี้ เหตุผลเพราะว่านี่ไง ถ้าคุณเข้าใจ concept clearer เพราะอะไรครับ มันชัด แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น definite ก็คือชัดเจนนะครับ เช่นถ้าคุณออกตานี้จะลงอย่างนี้แน่ๆ นู่นนี่นั่นประมาณนี้ อืม แล้วถ้าใครสังเกตถ้าคุณมีคำถาม decision theory คุณเคยไหมสมมติว่าคุณจะไปเลือกซื้อมือถืออย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวกับผู้เล่นสองคนเลย ถ้าเมื่อไหร่คุณเล่นคนเดียว โอเคป่ะครับ ทฤษฎีของการเล่นคนเดียว เรียกว่าทฤษฎีการตัดสินใจ เผื่อคุณเคยได้ยินพวกนี้มาบ้าง โอเคเนาะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่เป็นทฤษฎีเกมทฤษฎีที่เล่นคนเดียว เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีการตัดสินใจครับ เช่นเอาของมาวางแผนเลย แล้วคุณจะเลือกยังไงดี แบบว่าแพ็กเกจมือถือมาสมมุติ แล้วคุณจะเลือกหนึ่ง สอง สาม แบบนี้ คุณก็จบ เป็นเกมเล่นคนเดียว เออ อ่ะ เขาบอกว่า ตัวอย่างเช่น Solitaire รู้จักไหมเกมในคอมเนาะ Puzzles Puzzle ว่าเกมปริศนาที่คุณเล่นนู่นเนี่ย เป็นตัวอย่างของเกมเล่นคนเดียว เออ แล้วก็จะมีวิธีรูบิกอย่างนี้ก็เหมือนกันคุณรู้จักรูบิกใช่ปะไอเกมหมุนหมุนลูกบาศก์ก็แก๊กก็แก๊กพวกนั้นก็ถือว่าเป็นเกมเล่นคนเดียวครับ เกมการตัดสินใจนั้นถ้าใครสนใจจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องกรุ๊ปทฤษฎีกรุ๊ปที่คุณเรียนมาใน Algebra นะมันก็มีคนพิสูจน์ว่าเฟสเดนผมเห็นคนเคยทำจะไปเกี่ยวกับเรื่องกรุ๊ปก็เป็นได้โอเคไหมเออแล้วบางทีเขาก็ไปถึงเนาะเขาบอกว่ามีไปจนถึงนี่แปลกๆเขาเล่าให้ฟังเนาะมีไปถึง zero person game คืออะไรวะเกมเล่นไม่มีคนเล่น ไม่มีคนเล่นก็คือก็มาอัตโนมัติของมันไปเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นเข้าใจไหมถ้ามีจุดเริ่มต้นไปปุ๊บมันเกิดไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครตัดสินใจเหมือนมันไหลไปเข้าสู่สมดุลประมาณนั้นก็ได้โอเคเพราะนั้นเราก็เลยตกลงว่าเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปนะเราจะสมมุติว่ามีคนเล่นอย่างน้อยสองคนเสมอ n เป็นสองแล้วก็มากกว่าเท่ากับสองไปเรื่อยเขาบอกว่าในแมโครในทฤษฎีใครเรียนเศรษฐศาสตร์มหภาคแต่ยุคนี้อาจจะไม่ค่อยคิดมากนักคุณจะเห็นว่าจำนวนผู้เล่นเป็นไงครับใหญ่มากเช่นสมมติว่าคุณซื้อของทำโปรโมชั่นนั้นหนึ่งคนซื้อเป็นพันเป็นหมื่นคนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งล้านเลยก็ได้เป็นล้านล้านก็ได้เออเราก็ค่อยว่ากันไปต่อก็มีวิธีโอเคไหมแต่ในเรื่องนี้ที่เราจะเล่นเรียนกันจนจบคอร์สไปเลยนะครับเราจะให้ n เป็น finite n infinite ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยากไปเราก็จะเอาเฉพาะแค่ finite เล่นกันสองคนหรือมากกว่าสองคนเดี๋ยวเราจะไปเห็นตอนท้ายๆว่าเป็นยังไงบ้างทฤษฎีก็จะชัดเจนเผื่อให้คุณได้ไปช่วยตัดสินใจในอนาคตต่อไปอะไรเงี้ยครับอ่ะแล้วเราก็พูดถึงเรื่องรูปแบบอ่ะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะดูนะรูปแบบที่เราใช้ในการแสดงการเรียนของเกมหมายถึงศึกษาตัวเกมเนาะจะมีอยู่สามแบบเนาะประมาณ สองถึงสาม แบบ extensive form คือเกมในรูปแบบขยายเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็ strategic กลยุทธ์ strategic แปลว่ากลยุทธ์เกมในรูปแบบกลยุทธ์โอเคไหมเช่นเราก็จะเห็นว่าคุณเลือกกลยุทธ์แผนหนึ่งแผนสองเราเลือกแผนนี้มาเจอกันเปิดไพ่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ชนะแพ้กันไปเลยหรือแล้วก็จะมีในรูปแบบอะไรครับความร่วมมือเข้าใจไหมเช่นอย่างพรรคการเมืองนี้ใช่ไหมช่วงนี้เห็นมีข่าวกันเยอะไอ้พรรคนั้นรวมพรรคเล็กรวมแรงกันทำไมอ่ะอำนาจต่อรองสูงขึ้นหรือเปล่าเขาคิดยังไงแค่ไหนหรือบางทีคุณอาจจะได้ไปเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคก็ได้เนาะเออคุณอาจจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ว่าเฮ้ยการมีอำนาจจำนวนเสียงเงี้ยมันทำให้คนมีอำนาจต่อรองหรือเป็นยังไงมากขึ้นแต่มันก็ต้องขึ้นกับฝั่งตรงข้ามด้วยประมาณนี้ นอกจากนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไร position ในเกม ตำแหน่งของเกม เข้าใจไหมถ้าใครเคยเข้าใจบ้าง ตำแหน่งของเกมเราอยู่ตรงจุดไหนของเกม เดินจากนี้ไปเป็นยังไง เช่นเหมือนหมากรุกตานั้นหรือว่าโกะใช่ป่ะ เกมหมากล้อมอะไรเงี้ยมันก็จะมีตำแหน่งตานั้นของเกมเป็นตาของเราหรือตาของเพื่อน ว่าไปนะ ก็คือ position คือตำแหน่ง move หมายถึงอะไร การเคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่ง โอเคนะครับ ก็คือเดินจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็พูดถึงบางครั้งมี random moves เกมบางเกมมีเช่นอะไรทอยลูกเต๋า โอเคไหมทอยลูกเต๋าอย่างนี้ random ครับ เพราะเราตอบไม่ได้ว่าจะออกเลขอะไร แล้วเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดถึงพวกตัวเข้มๆ คุณต้องเข้าใจหมด เดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมา คุณก็ย้อนกลับมาดูก็ได้นะครับ information แปลว่าอะไรข้อมูล การที่มันอยู่ตำแหน่งนี้ของเกมคุณรู้ข้อมูลไหม เช่นสมมติเราเล่นเกมกันเนาะ ให้คุณผมซ่อนเหรียญให้คุณหาเหรียญ ถ้าคุณหาเจอคุณได้เหรียญไปเลยอย่างเงี้ย แต่คุณก็จะรู้ว่าข้อมูลคุณไม่รู้ว่าผมซ่อนที่ไหน ถูกปะข้อมูลคุณต้องจำกัด เพราะถ้าคุณรู้ก็แสดงว่ามันก็ไม่ใช่เกมหรือมันจะจบไป เราก็จะมีพูดถึงเรื่อง information ค่อยๆดูไปครับว่าเป็นยังไงบ้าง อืม เกมก็จะพูดไปถึงเรื่องนะ พวกตัวดำๆไปนี่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าบทแรก นี่อยู่ introduction นะครับ อันแรกสุดคือพูดถึงเรื่อง perfect information คล้ายๆเกมไพ่ คุณเล่นมาถึงตาที่สิบ คุณรู้มาแล้วว่าเก้าตาก่อนหน้า มันออกอะไรไปบ้าง เข้าใจไหมไพ่ในมือคนนั้นทิ้งเลขอะไรไป ตรงนั้นเกิดเลขอะไรอย่างเงี้ยเรียก perfect รู้หมดเลยว่าผลลัพธ์เป็นยังไง โอเค ถ้าเกมที่เป็น perfect information เดี๋ยวจะเป็นเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะครับ เขาจะเรียกตัวพวกนี้ว่า combinatorial game โอเคไหม ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ประกอบด้วยเล่นสองคนดูนะ ผมอาจจะถามง่ายๆนะ combinatorial game คืออะไรหนึ่งเล่นสองคนสอง perfect information ครับ หมายถึงว่าถ้าคุณเล่นอะไรเดินตาไหนเพื่อนรู้ด้วย โอเคไหมทุกคนรู้หมด perfect ย้อนกลับได้ว่าก่อนหน้านี้คุณเล่นอะไรมาบ้าง แล้วก็เป็นยังไงต่อครับ win loss outcome คือห้ามมีเสมอนะ ออกปุ๊บออกเลยแพ้ชนะอย่างเดียว โอเคปะเสมอไม่มีและไม่มี chance move โอเคไหมสี่อันนี้เนาะหนึ่งเล่นกันสองคน perfect หมดว่าใครเล่นหนึ่งเล่นสองรู้หมด แล้วก็แพ้ชนะ แล้วก็ไม่มี chance โอเคปะไม่มี chance move หมายถึงว่าก็คือไม่มีการทอยเต๋าประมาณนี้เลย เออ อ่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆแยกเรื่องไปต่อ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ทำไมน่าสนใจ ถ้าคุณดูคำศัพท์คุณไม่รู้คุณจะชื่นชมมันมากขึ้นไหมคำถามก็คือว่าอะไรมันจะ beautiful มากเลยครับ แล้วก็ deep มันมีทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ที่สวยงามแล้วก็ลึก เดี๋ยวคุณจะทำไปเรื่อยๆจนจบตอนนี้ผมเดาว่าน่าจะประมาณ สามสี่ สัปดาห์แรกครับ เราจะใช้เวลาตรงนี้เยอะ โอเคไหมเกมที่เล่นสองคนแล้วก็มันจะมีทฤษฎีทางคณิตศาสตร์สวยงามเบื้องหลัง ซึ่งเราพิสูจน์ได้ประมาณนี้ครับ เออ อ่ะ โอเค เนาะแล้วเราก็จะพูดไปต่อเรื่อง part แรกเราจะทำเรื่อง combinatorial game เป็น chapter แรกยาวๆไปเลย เออ แล้วค่อยไปดูต่อแล้วไอ้นี้ก็เป็นคำย่อยๆ อันนี้คุณอาจจะค่อยๆท่องไปอ่านไปก็ได้ impartial impartial คืออะไร same set เข้าใจไหมคุณหยิบได้เท่าๆกัน เช่นเหมือนเกมหยิบเหรียญเคยเล่นเปล่า คุณหยิบได้หนึ่งหรือสองพอคุณหยิบเสร็จเพื่อนก็หยิบได้แบบเดียวกันคือหนึ่งหรือสองเกมที่มีทางเลือกอย่างเดียวกัน เรียกว่า impartial game ถ้าไม่ใช่เรียก partisan เห็นไหมมันต้องใช้ศัพท์ทับไปเลยเนาะ impartial คือเลือกทางเลือกเหมือนกัน เช่นคุณจะเดินหน้าเดินหนึ่งเดินสองเราก็จะเหมือนกันคู่ต่อสู้ก็เลือกแบบเดียวกัน แต่ถ้า partisan คือเซตทางเลือกไม่เหมือนกันครับ เช่นคุณเลือกเกมอะไรที่มันเลือกไม่เหมือนกันมั่งคุณอาจจะเลือกแบบว่าบนล่างเพื่อนเลือกซ้ายขวาอะไรเงี้ยแตกต่างกัน อย่างเงี้ยเรียก partisan โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นี่คือนำเสนอต่ออ่ะงั้นเรามาลองเล่นเกมหนึ่งเลยก็ได้ครับ เกมหยิบเหรียญใครเคยเล่นแล้วก็ดีลองดูสมมติผมมีเหรียญอยู่ยี่สิบเอ็ดเหรียญโอเคไหมมีเหรียญยี่สิบเอ็ดเหรียญแล้วเป็นไงบ้างครับ คุณมีทางเลือกให้หยิบได้กี่เหรียญหยิบได้ไม่หนึ่งก็สองเหรียญหนึ่งสองสามเลย หยิบหนึ่งสองสามเหรียญโอเคไหมใครหยิบเหรียญสุดท้ายชนะทำยังไงอ่ะสลับกันเล่นนะ คุณเล่นปุ๊บผมเล่นต่อเล่นไปเล่นมาคำถาม ใครหยิบเหรียญสุดท้ายชนะ คุณจะเล่นเกมนี้ยังไง คุณจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง แล้วจะหยิบเท่าไหร่บ้างอ่ะใครจะลองไหมช่วยกันก็ได้นะครับ
อาอาจารย์ครับแล้วแล้วหยิบได้มากที่สุดกี่เหรียญครับ
หนึ่งหรือสองหรือสามไง
อ๋อ
หยิบได้แค่นี้นะครับหนึ่งหรือสองหรือสามหยิบสี่ไม่ได้
ครับผม
หยิบศูนย์ไม่ได้นะครับทำไมหยิบศูนย์ไม่ได้ เพราะเกมมันไม่เคลื่อนที่เข้าใจไหมฉันก็ไม่เล่นเธอก็ไม่เล่นงอนไปงอนมาไม่ได้ครับ เอออ่ะทำไงดีอ่ะใครอยากเริ่มก่อนเลยคำถามคุณต้องคิดว่า คุณจะหยิบก่อนแล้วชนะเลยไหมแล้วถ้าหยิบหยิบเท่าไหร่ตอบได้เลยเปล่าใครเคยรู้บ้างอ่ะลองเล่นเลยก็ได้ หยิบเหรียญสุดท้ายชนะนะครับชนะ เอออ่ะทำไงครับ
หยิบก่อนงั้นงั้นก็ต้องหยิบก่อนครับอาจารย์
แล้วแต่เอาหยิบเลยหยิบเท่าไหร่
หนึ่งสองครับ
หยิบสองเหรียญใช่ป่ะ
ครับผม
อ่าเพราะนั้นตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะคุณหยิบไปสองเหรียญนะเหลือสิบเก้าเหรียญใช่ป่ะ
แปด ครับผม
หยิบสองเหรียญเหลือสิบเก้าใช่ไหมอ่ะตามผมหยิบเนาะ เอ่อ ผมหยิบ เอ่อหนึ่งเหรียญ ผมหยิบหนึ่งเหรียญเหลือสิบแปด
ครับ สิบแปด
อ่ะตาคุณต่อ
อ่าผมสองเหรียญเหมือนเดิมครับ
เอาสองเหรียญเหรอเหลือสิบหกนะ
สิบหก ครับ
น้ำตาผมหยิบต่อนะเหลือหนึ่งเหรียญครับผมเหลือสิบห้า เอ๊ะผมเหรียญถูกผมอาจจะหยิบไม่ถูกก็ได้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคุณว่าไง
เอ่อ
ผมลืมแล้วอ่ะหยิบได้สูงสุดสามเหรียญนะครับใครรู้บ้างว่าเป็นยังไง
เอา เอาสามก่อนครับอาจารย์
หยิบสามเหรอ
สาม ครับผมเหลือสิบสอง
เออเหลือสิบสอง งั้นผมหยิบ สองเหรียญเหลือสิบ อ่ะคุณหยิบเท่าไหร่ต่อ
หยิบเหรียญเดียวครับ
เหลือเก้าเหรอ เออ
ครับ
งั้นผมหยิบหนึ่งเหรียญมั่งเหลือแปด
โอ้สองเหรียญโอ้
เออเอาลุยเลยช่วยกันเลยเอาสองเหรียญเหรอ
<coughs> เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอาว่ะ
แปดเดี๋ยวแปด
เออ แพ้แล้วยังหรือไง
ถ้าแกสองแกจะแพ้แน่
หยิบสามเหรียญครับอาจารย์
หยิบหนึ่งก็แพ้มั้ง หยิบสามเหลือห้าเหรอ
สาม ครับ
งั้นผมหยิบหนึ่งเหลือสี่
ผมหยิบหนึ่งครับ
เหลือสามผมหยิบหมดเลย
แพ้อยู่ดี
โป้งผมชนะ
อาแพ้อยู่ดีน่ะเห็นไหมว่าแล้ว
อ๋อคือสุดสุดท้ายให้ให้หยิบท้ายท้ายท้ายเกม
อ้าวก็ผมเขียนไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใครหยิบ
อ๋อ
ใช่เปล่า
ครับครับครับ
ใครหยิบสุดท้ายชนะนะ
อื
โอเคยัง
ม
ในนี้จริงๆผมว่ามั่วๆมาใครรู้มั้งเคยเล่นอะไรแบบนี้ป่ะ
ครับ
เอออ่ะโอเคยังอ่ะลองอีกตาหนึ่งที่ใครอยากลองมั่งเดี๋ยวสุ่มเรียกขึ้นมาเลยก็ได้ดีไหม เอออ่ะ หลบไป เอาอีกอันหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับยี่สิบเอ็ดเหรียญใครหยิบ แล้วเหรียญสุดท้ายชนะเอาหนึ่งสองสามเหมือนเดิม โอเคไหมเริ่มต้นยี่สิบเอ็ดเหรียญอ่ะใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง ได้เลยอ่ะใครจะอาสาไม่พิมพ์มาเลยก็ได้ครับลองดูได้หมดเดี๋ยวหมดเวลาแล้ว อืมแม้ผมสุ่มเรียกเลยนะ
อาจารย์คะหยิบสามค่ะ
อ่ะสรุปใครครับประกาศตัวก่อนก็ได้ครับ
สุทธิสาค่ะ
อ่ะสุทธิสาเนาะอาจจะเริ่มต้นเนาะเราจะหยิบเท่าไหร่ครับ
สามค่ะ
สามเหรียญเหลือสิบแปดถูกไหม โอเคเริ่มก่อนนะหยิบสามเหรียญ อ่ะงั้นตามผมเนาะ ผมหยิบสองเหรียญเหลือสิบหก อ่ะตาเราต่อหรือเพื่อนช่วยยังก็ได้แล้วแต่ยังไงต่อ
หยิบหนึ่งค่ะ
หยิบหนึ่งเหลือสิบห้า ผมหยิบสามเหลือสิบสอง คนอื่นๆสังเกตดูนะครับว่ามีอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ่า หยิบอะไรดี หรือยอมเลย
โมโมหยิบหนึ่งหยิบหนึ่งโม โมหนึ่งโม
เหรอ
เดี๋ยวเอาสามก่อนโอเคมันยังเหลือเยอะอยู่
เอาอะไรเออหรือบางคนยอมแพ้เลย ตอบว่าอะไรเอาหยิบเท่าไหร่
สุดท้ายสุดสุดท้ายอาจารย์จะเหลือเหรียญเดียว
เหรอ
ไม่เขาว่าเขาว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ไอ้นั่นไหมมันช่วงท้ายๆอ่ะ
นี่ยังไม่ท้ายเหรอเออนั่นสิคนอื่นรู้เปล่า หรือใครรู้แล้วว่ามาตรงนี้ก็แพ้แล้ว
วางวางวางหมากไป วางหมากวางหมาก
ใช่ครับวางสนุกวางหมากมาเลย อ่า
ตอนนี้ยังเหลืออีกสี่ช่วงนะถ้าหยิบสามอ่ะ
สี่ ใช่สี่สี่หานะสี่หานะ
สี่หารเออเอ้ยสี่มาจากไหน
ไม่ใช่สามหารสี่มากสุดได้แค่สาม
อ่ะเออเออเออสามหาได้เหลือเหลือสี่เหลือสี่สี่เทิร์น
เออเอาว่าไง
มาก เออ
สามเอาสามก่อนให้อาจารย์เลือก
อ่ะสุทธิสาว่าไงครับเอาหยิบเท่าไหร่
สามค่ะ
หยิบสามเหลือเก้า ผมหยิบหนึ่งเหลือแปด เอ๊ะเหมือนเข้าเข้าอีหลอบเดิมแล้วป่ะเนี่ย แปดหยิบเท่าไหร่
หยิบหนึ่งค่ะ
หยิบหนึ่งเหลือเจ็ด ผมก็หยิบสามเหลือสี่
โอ้
รู้ยัง
อ่าที่จริงที่จริงมันต้องปั๊มมัน
รู้แล้วแพ้แล้ว
แน่ใจ
มัน
เหลือแบบ
อ่ะว่าไงครับ
มันพลาดตั้งแต่สิบสองแล้ว
เหลือใช่ใช่
เออ จุดที่ด
ต้องเหลือประมาณสี่ห้าหก
ี คนเริ่มเห็นว่าจุดต้องอยู่แถวๆไหนครับ รู้ยัง
สิบสองครับสิบสอง
เออถ้าคนเริ่มเห็นแล้วสรุปว่าเกมแบบนี้ถ้าเป็นเกมนี้เลยเป๊ะต้องหยิบให้มันเหลือเท่าไหร่ พวกสี่หารลงตัวใช่ป่ะ เออ
ครับ
มั้งอ่ะลองดูเนาะให้ไปคิดดูครับว่าทำไมแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะค่อยต่อกันดูเนี่ยเราก็จะไอตัวนี้คือตัวอย่างของเกมในเรื่องของ combinatorial game เข้าใจไหมตัวนี้นะถ้าใครรู้ก็ตัวนี้คือ combinatorial game เขาเรียกว่า take away game combinatorial game
อ๋ออาจารย์ต้องหารสี่ให้มันลงตัวเพื่อที่จะหนึ่งเหรียญเป็นของเราใช่ไหมคะ
อ่าฮะ มันจะได้เป็นชุดละสี่แบบนี้ครับ ชุดละสี่ ถ้าเขาหยิบหนึ่งเราจะหยิบสามเป็นกลยุทธ์แบบนั้น ถ้าเขาหยิบสองเราหยิบสองด้วย เพราะมันจะไปทีละสี่ทีละสี่ เพราะฉะนั้นเกมพวกนี้รู้ได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้ ไม่ได้ว่าช่วงท้ายๆนะ ถ้าใครสังเกตดีๆนะ มันเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ ถ้าคุณเลือกดี คุณก็จะรู้เลยว่าควรเล่นก่อนหรือเล่นหลังและควรต้องหยิบเท่าไหร่ ให้ไปลองคิดดูเดี๋ยวคราวหน้าผมถามอีก